สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเลยนะครับตั้มคนติดดินนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว AS 12 นิ้วนะครับ วันนี้เราก็ปิดไปอีก 4 ใบนะครับ คุณลูกค้าปิดเจ้าตัวไรคู่ตัวนี้ไปนะครับ 8,200 บาทนะครับ ส่วนปากตรงนี้นะครับ ผมก็อัดซิลิโคนให้อย่างดีนะครับ ไม่มีผิวไม่มีแผ่วแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆน้องส่วน network ที่เราใช้ก็จะเป็น network 2510 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น network กลางแหลมนะครับ เราจะตัดค่าของกลางแล้วแหลมไว้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆน้องนะ ตัวนี้ก็ทำการซับใยนะครับใยที่ผมใช้ซับก็จะเป็นใยแก้วนะครับ ตัวนี้ ผมอยากจะแนะนำนะครับพี่ๆน้องถ้าใครใช้ลำโพงหรือว่าเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ซับเสียงได้ดีนะครับ ระบายเสียงได้ดีนะครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ใส่ตัวนี้ไปแล้วเสียงจะดีเสียงจะนุ่มขึ้นมาเลยนะครับ พี่ๆน้องก็อยากแนะนำนะครับสำหรับคนที่ประกอบตู้นะครับ พี่ๆน้องก็แนะนำเลยครับ วันนี้ก็ปิดไปอีก 4 ใบนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ผมก็จะลองเสียงให้พี่ๆน้องได้ฟังด้วยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับพี่ๆน้องผมจะไม่ได้ตัดตรงที่ผมลองเสียงออกนะไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ตรงนี้หรือเปล่านะครับพี่ๆน้องๆนะสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็อยากให้พี่ๆน้องๆเปิดใจนะครับ เสียง snare เสียงดนตรีสดตัวนี้เอาอยู่หมดเลยนะครับ ดอกที่เราใช้ก็จะเป็นดอก 12 นิ้ว fighter นะครับอยู่ที่ 8 โอห์มและ 900 วัตต์อยู่ถึง 98 dB นะครับส่วนไดก็เป็นได510 นะครับหรือว่า 51A นะครับตัวนี้ก็ 2 ตัวเลยนะครับ เจ้าตัวไดคู่ใบละ 8,200 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆน้องได้ฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็แดงใส่แดงนะครับ เราจะทำการลิงก์หรือว่าอนุกรมนะครับพี่ๆน้องนะ ตัวนี้ก็คือจากนี้เลยนะครับ ลิงก์แดงใส่แดงนะครับดำใส่ดำนะครับ พี่ๆน้องๆเอ๊ะเราไปฟังเสียงกันตอนที่เราลองเสียงนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับพี่ๆน้องๆไปฟังกันเลย
Let your love light the way in the silence where the magic sparks were just whispers in the dark. Your voice flows soft like a midnight stream, guiding me through this velvet dream. Every touch is a note, every kiss a rhyme. We're lost together outside of time. Every breath, every sigh pulls me deeper, you and I. In this moment.
พี่ๆน้องๆเห็นไหมครับ ก่อนที่ผมจะส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ ผมต้องเช็คเสียงว่าเสียงแหลมมันออกมาครบไหมเสียงกลางมันมาครบไหมมันผิดปกติตรงไหนหรือเปล่าเราจะเช็คก่อน เราจะเปิดให้แรงก่อนนะครับ ก่อนจะถึงมือคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วถึงปุ๊บแล้วพี่มันไม่ดังอะไรอย่างนี้นะครับ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับไปเพียงน้องเพราะว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ เราจะเช็ค sound ให้มันผ่านจากเราไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับไปเพียงน้องนะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม